สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แอดก็มีวิธีการผูกบัญชีของ True Money Wallet กับ Apple ID เพื่อใช้จ่ายนะคะ ในการซื้อสินค้าใน App Store มาบอกกันนะคะ ตามมาดูกันเลยค่ะ ขั้นแรกนะคะ ให้เราเข้าไปที่ Setting นะคะ การตั้งค่านะคะ ต่อมานะคะ ให้เราเลือก Account ของ Apple ID ด้านบนสุดนะคะ เมื่อเข้ามาหน้านี้แล้วนะคะ บรรทัดที่สามนะคะ การชำระเงินและการจัดส่งนะคะ กดเข้าไปได้เลยค่ะ รอสักครู่นะคะ บรรทัดบนสุดนะคะ ให้เลือกเพิ่มวิธีการชำระเงินค่ะ เมื่อเข้ามาหน้าเพิ่มวิธีการชำระเงินแล้ว จะเห็นได้ว่าการชำระเงินจะมีอยู่สองช่องทางนะคะ ก็คือบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิต กับอันที่สองนะคะ ผูกกับ True Money Wallet นะคะ สำหรับแอดนะคะ จะเลือกผูกกับ True Money Wallet นะคะ เพราะว่าแอดมองว่าการใช้ True Money Wallet นะคะ มันมีข้อดีกว่าการใช้บัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตนะคะ ก็คือสำหรับแอดนะคะ ก็คือป้องกันการที่เขาอะค่ะ จะตัดเงินของเราจากบัตรเครดิตโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะ เช่น เราอาจจะไปเผลอกดสมัครชำระเงินในการซื้อสินค้าใน App Store ซึ่งปัจจุบันนี้มันทำได้ง่ายมากนะคะ โดยการสัมผัสนะคะ และไม่ต้องกังวลว่าเงินในบัญชีธนาคารจะหายไป เพราะเงินในบัญชี True Money Wallet ก็จะน้อยกว่าเงินในบัญชีธนาคารของเราอยู่แล้วนะคะ ต่อมานะคะ ก็ให้เราเลือก True Money Wallet ได้เลยค่ะ เมื่อเราเลือก True Money Wallet แล้วนะคะ จะต้องกรอกอีเมล True Money Wallet นะคะ แล้วก็กรอกเบอร์โทรศัพท์นะคะ หากอีเมล True Money Wallet เราจำไม่ได้นะคะ ให้เข้าไปที่แอป True Money Wallet นะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ True Money Wallet ค่ะ เมื่อเข้ามาหน้าแรกของ True Money Wallet นะคะ ให้ลงไปด้านล่างสุดนะคะ จะมีหมวดหมู่นะคะ จ่ายด้วย True Money นะคะ ให้เราเลือกเชื่อมบัญชี Apple ID นะคะ ในหน้านี้นะคะ ก็จะเป็นการบอกวิธีการเชื่อมต่อกับ Apple ID นะคะ ซึ่งให้เราทำการคัดลอกอีเมลนะคะ เบอร์โทรศัพท์ที่เราใช้นะคะ ไปกรอกใน Apple ID ต่อได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ ป้อนอีเมลนะคะ True Money Wallet ได้เลยค่ะ การกรอกเบอร์โทรศัพท์นะคะ จะมีสองบรรทัดนะคะ บรรทัดแรกให้กรอกเบอร์โทรศัพท์สามตัวแรกนะคะ เมื่อเรากรอกเบอร์โทรศัพท์ของเราเรียบร้อยแล้ว ให้เรากดเสร็จสิ้นเลยค่ะ รอรหัส โอ ที พี นะคะ ให้ใส่เข้าไปเลยนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ อ่า เท่านี้นะคะ บัญชีของ Apple ไอ ดี ก็จะทำการผูกกับบัญชี True Money Wallet ของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ และตอนนี้นะคะ แอดก็จะทำการซื้อสมัครสมาชิกนะคะ รายปีของแอปนี้นะคะ โดยการสมัครเป็นสมาชิก วี ไอ พี ของเขานะคะ อันนี้นะคะ วี ไอ พี ของเขานะคะ จะอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อปีนะคะ และเราก็ทำการเติมเงินเข้าบัญชี True Money Wallet ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมานะคะ ให้เรากดดำเนินการต่อได้เลยค่ะ อ่า อันนี้แอดก็ต้องยืนยันนะคะ สองครั้งนะคะ เพื่อที่จะสมัครสมาชิกรายปีของเขานะคะ เสร็จสิ้นแล้วนะคะ รอสักครู่นะคะ อ่า นี่จะมีรายการจาก True Money เข้ามานะคะ ว่าชำระเงิน ห้าร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ และการซื้อของเราสำเร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้รับใบเสร็จนะคะ ที่ส่งมาทางอีเมลในแต่ละครั้งของเราด้วย ตัวนี้นะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เราเป็น วี ไอ พี ของแอปนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อเราทำการสมัครแล้วนะคะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาดูยอดเงินนะคะ ในแอป True Money Wallet กันค่ะ อันนี้ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะคะ ของการใช้แอป True Wallet นะคะ ซึ่งมันก็จะตัดเงินได้ไม่เกินเท่าที่เรามีอยู่ ซึ่งมันก็ไม่เยอะมากนะคะ และข้อดีอีกประการหนึ่งนะคะ ก็คือเราสามารถเช็ครายการการชำระเงินของเราได้ด้วย ให้ลงมาที่เมนูด้านล่างสุดนะคะ เลือกอันที่สามนะคะ ว่ารายการค่ะ เข้าไปเลยค่ะ ในหน้านี้จะเป็นการแจ้งรายละเอียดรายการการชำระเงิน เติมเงินของเราทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่งเมื่อสักครู่เราก็ได้ทำการชำระเงิน การสมัครรายปีนะคะ ของ Apple ไอ ดี นะคะ อันนี้สามารถเช็ครายการได้หมดเลยนะคะ ว่าเราทำการรับจ่ายอะไรไปบ้างนะคะ ต่อมานะคะ เราจะเข้าไปดูที่อีเมลที่แจ้งนะคะ เมื่อเราสมัครสมาชิกไปแล้วนะคะ อ่า เนี่ยค่ะ ก็คือจะเป็นอีเมลแจ้งยืนยันการสมัครลับของเราในแอป แอปหนึ่งนะคะ ที่แอดได้ทำการสมัครรายปีไปนะคะ ซึ่งการต่ออายุนะคะ จะเขาจะต่อให้อัตโนมัตินะคะ โดยแอดสมัครไปนะคะ ก็คือวันนี้วันที่สองกรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบ นะคะ การต่ออายุจะต่ออัตโนมัติเริ่มตั้งแต่ สอง กรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ไปจนกว่าจะมีการยกเลิกนะคะ เพื่อเราหลีกเลี่ยงการถูกเรียกชำระเงินนะคะ เราจะต้องยกเลิกอย่างน้อยหนึ่งวันก่อนที่วันต่ออายุในแต่ละรอบนะคะ และอีเมลนี้นะคะ เราก็ควรจะเก็บไว้นะคะ ให้ดูบรรทัดต่อมานะคะ หากต้องการเรียนรู้เพิ่มเติมหรือยกเลิก โปรดไปที่ตรวจสอบการสมัครลับของคุณ กดเข้าไปเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรายการที่เราสมัครไปนะคะ ว่าเราสมัครสมาชิกแบบไหน ลงมาด้านล่างสุดค่ะ นี่ค่ะ เราสามารถกดยกเลิกการสมัครรับข้อมูลได้นะคะ ต่อมานะคะ อีกหนึ่งวิธีนะคะ ในการยกเลิกแอปที่เราสมัครนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่ทำอีเมลฉบับนี้หายไปนะคะ ก็ให้เข้าไปที่ Setting การตั้งค่านะคะ ให้เลือก Apple ไอ ดี ของเรานะคะ บรรทัดบนสุดนะคะ ต่อมาบรรทัดที่สี่นะคะ ให้เลือกการสมัครสมาชิกค่ะ หน้านี้นะคะก็จะเป็นการรวมแอปพลิเคชันทั้งหมดนะคะ ที่เพื่อนๆทำการสมัครไว้นะคะ และสำหรับใครนะคะที่ต้องการยกเลิกการรับสมัครข้อมูลของสมาชิกนะคะ ก็ให้กดเข้าไปที่แอปนั้นได้เลยค่ะ หน้านี้นะคะก็จะเป็นรายละเอียดนะคะ ที่เราทำการสมัครไว้นะคะว่าเราสมัครเป็น วี ไอ พี แบบไหนนะคะ ลงมาด้านล่างสุดนะคะ ก็จะมีการยกเลิกการสมัครรับนะคะ สามารถกดตรงนี้ได้เลยนะคะ และก็ขอให้เพื่อนๆนะคะทำการศึกษารายละเอียดข้อมูลให้ดีนะคะ เกี่ยวกับการสมัครนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นการชำระเงินรายปีในปีหน้าที่เราไม่ต้องการสมัครก็ได้นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆศึกษาข้อมูลให้ดีนะคะ ค่ะสำหรับวิธีการผูกบัญชี True Money Wallet กับ Apple ไอ ดี เพื่อใช้จ่ายใน App Store ก็มีง่ายๆเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันค่ะ สวัสดีค่ะ